เล่ามังงะเรียกเขาว่าอีกาเล่มที่ สิบแปด part ที่ สอง ตอนที่ หกสิบสาม แอมโมไนท์วันนี้ยาสึดะได้เอาเรื่องที่ไปสืบเมื่อวานมาเล่าให้ทุกคนฟัง กุนจิบอกว่าเขารู้จักชินสุเกะดีเลยล่ะ ฉายาของหมอนั่นก็คือแอมโม แห่งโรงเรียนมอต้นปัมบะ สมัยมอต้นมันเป็นคนที่โด่งดังมากเลยทีเดียว เซตตันถามว่าฉายาแอมโมนี่มันคืออะไรกัน กุนจิบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังเอง แต่ว่าต้องใช้ดินสอมาเขียนด้วย หลังจากได้ดินสอแล้วกุนจิก็เริ่มเล่าแบบละเอียด เขาเขียนแผนที่เขตโรงเรียนมอต้นทั้งหมดเมื่อหลายเดือนก่อนตอนที่พวกเราอยู่มอต้น เขตทั้งหมดจะถูกแบ่งออกเป็นหกเขต ก่อนอื่นเลยเขตที่ใหญ่ที่สุดคือเขตตะวันออก มีการต่อยตีกันบ่อยครั้งจนไม่อาจตัดสินได้ว่าใครเก่งที่สุด ในเขตนี้มีโยเนสกิกับอุโดมอต้นเอบิสกะของผมอยู่เขตเหนือ ดังนั้นเขตเหนือผมจึงคุมอยู่ เขตตะวันตกเฉียงเหนือมีคนชื่อนากาฮาระของมอต้นโยนจูคุมอยู่ แต่ไม่รู้ว่าหมอนี่ไปเข้าเรียนมปลายที่ไหน ส่วนเขตใต้มีคนชื่อชิเงมาสะแห่งมอต้นชิบะคุมอยู่ แต่ว่าหมอนี่ไม่ได้เรียนต่อในชั้นมปลาย ส่วนเขตกลางคนที่ควบคุมอยู่ก็คือคาโต้ฮิเดโยชิแห่งมอต้นเคียวกะ ฮิโรมิกับมาโคพูดว่าโอ้หมอนี่อยู่เคียวกะงั้นหรือการที่จะได้คุมเคียวกะไม่ใช่ของง่ายๆเลยนะนั่น เซตตันพูดว่าถ้าสมัยมอต้นฉันเอาเรื่องมากกว่านี้หน่อย ฉันคงจะได้คุมทั้งหกเขตแล้วล่ะ กุนจิพูดว่าแกว่าไงนะ แล้วเขาก็เริ่มเล่าต่อ ช่วงนั้นฮิเดโยชิอยู่มสองแต่มันสามารถคุมโรงเรียนเคียวกะได้ มันเลยฮึกเหิมจนเกินตัว และไม่พอใจแค่เขตกลาง มันต้องการที่จะพิชิตมอต้นให้ได้หมดทุกเขต โดยเริ่มด้วยการยึดเขตตะวันตกก่อน แต่ความฝันของฮิเดโยชิต้องจบลงเพราะเขตตะวันตกนี่แหละ ที่เขตตะวันตกมีคนจริงอย่างนาคาจิมะชินสุเกะอยู่ด้วยนะสิ เหตุนั้นฮิเดโยชิเลยทำอะไรต่อไปไม่ได้ ความสมดุลของทั้งหกเขตก็เลยคงอยู่ในลักษณะนี้จนกระทั่งเราเรียนจบยาสึดะก็เพิ่งจะได้รู้ว่านักเรียนมอต้นก็มีจักรวาลของตัวเองด้วยอาคุสึก็โม้ว่าสมัยฉันมอต้นก็มีเรื่องแบบนี้เหมือนกัน ใครๆก็เรียกฉันว่าพยัคฆ์ร้ายแห่งตะวันตก ไอ้หมอนี่มันขี้โม้จริงๆ สรุปแล้วเซตตันก็ยังไม่ได้รู้ว่าฉายาแอมโมมันมาจากไหน เขาเลยต้องถามกุนจิย้ำไปอีกครั้ง กุนจิเลยเล่าให้ฟัง ที่จริงฉันกับเจ้าแอมโมเรียนประถมมาด้วยกัน ไม่รู้ยังไงฉันกับมันมีเรื่องกันได้ประจำ ตอนเดินทางไกลสมัยป สาม ที่ภูเขามิเมียว ในตอนที่เราปีนเขาเจ้านั่นก็ไปพบฟอสซิลแอมโมไนท์เข้าโดยบังเอิญ และเป็นเพราะไม่มีการค้นพบของแบบนี้ในภูเขานี้มาก่อน เรื่องนี้เลยได้ลงหน้าหนังสือพิมพ์ มีรูปเจ้าบ้านนั่นยิ้มหราไปทั่ว วันต่อมามีการออกวิทยุในโรงเรียนครูใหญ่พามันมาออกรายการ และสัมภาษณ์ว่าไปเจอฟอสซิลได้ยังไง เจ้าบ้านั่นตอบว่า คือผมกำลังนั่งอึอยู่ ก็เห็นมันเข้าโดยบังเอิญ ผมเห็นว่ารูปร่างมันขดคล้ายอึของผม ผมก็เลย ตรงนี้ไม่ได้มีการเล่าต่อนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเอานิ้วไปจิ้มเล่นนั่นแหละ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องตลกของโรงเรียน ตั้งแต่นั้นมามันก็ถูกเรียกว่าแอมโมไนท์ชินสุเกะ เวลาไปล้อมันก็จะมีเรื่องชกต่อยกันตลอด ทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันหัวเราะดังลั่นทั่วชั้นดาดฟ้า ตัดภาพมาที่ฮิเดโยชิ มาสะถามเขาว่ารู้เรื่องที่ชินสุเกะได้เข้าร่วมกับพรรคคุโรทกิแล้วหรือยัง ฮิเดโยชิบอกว่าได้ยินข่าวแล้ว และก็รู้สึกน่าทึ่งมาก มาสะบอกว่ามันได้เป็นหัวหน้าสาขาด้วย แต่ฮิเดโยชิเขาไม่ได้ทึ่งในเรื่องนั้น เขาทึ่งเรื่องที่ชินสุเกะมันยอมก้มหัวให้คนอื่นง่ายๆ แสดงว่าบูที่เป็นหัวหน้าของคุโรทกิต้องเป็นคนที่เก่งสมคำล่ำลือจริงๆ เห็นว่าบูเขาได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับคุณฮารุมิจิด้วยนี่ ทางโน้นรวมหลายโรงเรียนเป็นกลุ่มใหญ่ แล้วเราไม่เห็นทำอะไรบ้างเลย มาสะพูดว่าถ้าทางคุณฮารุมิจิจะไม่สนใจเรื่องแบบนั้นนะ รู้สึกว่าแค่เรียกเขาว่าหัวหน้าสุสุรันเขายังไม่ชอบเลยฮิเดโยชิคิดว่าปล่อยไว้แบบนี้มันคงไม่ดีแน่ๆ พวกที่อยู่รอบตัวเราจะต้องตกไปเป็นของพรรคคุโรทกิกันหมด จะโดนเจ้าแอมโมเก็บเรียบไม่เหลือแน่ มาสะก็ตกใจไม่คิดว่าฮิเดโยชิจะคิดเรื่องแบบนี้ด้วย วันวันหนึ่งเห็นมีแต่นอนอย่างเดียวฮิเดโยชิบอกว่าก็ต้องคิดสิ ถ้าฉันไม่คิดสิแปลกและในตอนนั้นเองโบยะก็เดินผ่านมาทางนี้พอดี มาสะได้กล่าวทักทายเขา โบยะก็บอกว่าไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงทำตัวสบายๆเหอะ โบยะเดินต่อไปแบบเซ็งๆ ช่วงนี้เขาไม่ได้ออกแรงเลย เห็นทีวันหลังคงต้องพกหมอนมานอนที่โรงเรียนด้วยซะแล้ว แต่แล้วฮิเดโยชิก็เรียกให้โบยะหยุดซะก่อน โบยะหยุดและหันไปพูดว่า เอ๊ะ แกคือฮิเดโยชิสินะ หรือว่าแกคิดจะมาชิงตำแหน่งกับเขาด้วย ฮิเดโยชิพูดว่าคนอย่างคุณถ้าเอาจริงขึ้นมา อยากได้อะไรก็ย่อมได้ คุณแล้วก็คุณฮิโรมิ คุณฮงโจ คุณสึงิฮาระ มีคนที่เก่งขนาดนี้แล้วยังมีเซตตันและกุนจิอีกด้วย ขอเพียงคุณสั่งคำเดียวซูซูรันก็จะเคลื่อนไหวทันที แล้วเราก็โบยะไม่ได้สนใจฟัง แถมยังหลับใส่ฮิเดโยชิอีกด้วย ฮิเดโยชิปลุกเขาขึ้นมาได้ โบยะก็บอกว่าตะกี้พูดอะไรนะ ไม่ได้ฟังเลย แบบนี้ก็คงไม่ไหวซะละมั้ง จากนั้นโบยะก็ขอตัวไปก่อน เพราะตอนนี้เขาง่วงมากแล้ว มีอะไรก็เอาไว้คุยกันวันหลังแล้วกันนะ แล้วโบยะก็เดินจากไปแบบเฉยๆ มาซาพูดกับฮิเดโยชิว่าไม่น่าเชื่อว่าคนคนนี้คือคนที่เสมอกับลินดาแมน และปราบคุโนะริวชินกับบิโตะได้ ถ้างั้นคนคนนี้ต้องเป็นคนสุดยอดแห่งซูซูรันแน่นอน ว่าแต่ผมสงสัยเรื่องหนึ่งฮิเดโยชิกับมาซามันยอมรับในตัวโบยะตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วงหนึ่งยังเห็นเรียกว่าไอ้โบยะอยู่เลย พอมาวันนี้เรียกคุณซะงั้น หลังจากนั้นฮิเดโยชิกับมาสะก็เดินไปที่ห้องน้ำฮิเดโยชิยังคงเอาแต่พูดเรื่องการเคลื่อนไหว และเขาหัวเสียอย่างหนักที่ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ คืนปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆแบบนี้ จนถึงเวลาที่ชินสุเกะได้เป็นหัวหน้าของคุโรทกิรุ่นที่สองในตอนนั้นมันก็อาจจะสายเกินไปซะแล้ว ในห้องน้ำมีโยเนสกิกับกุนจิอยู่ด้วย กุนจิบอกว่าเรื่องแบบนี้คุณฮารุมิจิคงไม่สนใจแน่นอน โยเนสกิบอกว่าแค่ลำพังพวกเราเด็กม สี่ คงทำอะไรไม่ได้แน่ๆฮิเดโยชิถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงล่ะก็ฮารุมิจิไม่คิดจะทำอะไรเลยนี่ กุนจิพูดว่าฮิเดโยชิแกเป็นคนที่ไม่ชอบวิธีการแบบนี้ไม่ใช่หรือไง พอได้ยินว่าจะเอาแอมโมเข้าคุโรทกิแกก็ถึงกับลนลานเลยเชียวหรือ ฉันรู้ว่าแกกำลังเดือดพล่านที่แอมโมจะกลายมาเป็นคู่แข่ง แต่ความคิดที่ว่าจะดึงคุณฮารุมิจิมาช่วยตีคุโรทกิในตอนนี้ มันช่างเป็นความคิดที่ไม่สมกับแกเลยว่ะฮิเดโยชิก็หัวเสียใส่กุนจิมัวแต่ทำเป็นพูดดีซูซูรันของเราจะถูกตีแตกเอาซะก่อนนะเซ่กุนจิพูดว่ามันก็อาจจะใช่ แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นแกจะบุกไปหาแอมโมด้วยตัวคนเดียวหรือไง เซตตันตะโกนออกมาจากห้องส้วมใช่แล้วกุนจิก็ถีบประตูเข้าไปทีหนึ่งและถามว่าจะขี้อีกนานไหมลูกพี่ก็ขี้ทั้งวันลูกน้องก็ขี้ไม่ต่างกันจริงๆหลังจากที่เซตตันออกมาจากห้องส้วมเขาก็พยายามจะไปเตะตัวกุนจิอย่างที่กุนจิพูดนั่นแหละฮิเดโยชิจากที่ฟังนายเล่าก็รู้สึกว่าถ้าคนที่ชื่อแอมโมได้เป็นหัวหน้ารุ่นที่สองแล้วก็ซูซูรันของเราก็คงจะตกที่นั่งลำบากใช่ไหมคุโรทากิเป็นยุคของมันเมื่อไหร่ซูซูรันก็จะเป็นยุคของเราเมื่อนั้นพวกเราที่อยู่ที่นี่ห้าคนจับมือรวมซูซูรันเป็นหนึ่งเดียวก็จะสามารถต่อกรกับคุโรทากิได้ฉันพูดถูกไหมโยเนสกิเห็นด้วยกับสิ่งที่เซตตันพูดตราบใดที่เรายังเคลื่อนไหวไม่ได้แอมโมมันก็เคลื่อนไหวไม่ได้เช่นกันเพราะมันเข้าไปอยู่ในกรงที่ชื่อว่าคุโรทากิยังไงล่ะกุนจิพูดว่าคุณฮารุมิจิเขาไม่ต้องการสร้างกรงแบบนั้นแล้วนายก็ไม่ได้อยากเข้าไปติดอยู่ในกรงแบบนั้นด้วยใช่ไหมล่ะฮิเดโยชิพูดเสร็จทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันไปเข้าห้องเรียนฮิเดโยชิยังคงยืนเจ็บใจเหมือนเรากำลังถูกพวกนั้นสั่งสอนรู้สึกสะอิดสะเอียนไม่สมกับที่เป็นเราเลยไม่เลยสักนิด ตัดภาพไปที่อันโดกับแอมโมแอมโมก็จามแล้วจามอีกจนอันโดต้องถามว่าแกเป็นหวัดหรือเปล่าแอมโมบอกว่าเปล่าใครบางคนกำลังพูดถึงฉันอยู่มั้งอาจจะเป็นสาวๆก็ได้นะอันโดหัวเราะและบอกว่าไม่มีทางเป็นไปได้หรอกและแล้วเขาก็โดนแอมโมจับล็อกคอข้อหาพูดไม่เข้าหูจากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปคุยกันไปอันโดถามแอมโมว่าได้ยินข่าวเรื่องซูซูรันหรือยังเรื่องที่ฮิเดโยชิกับกุนจิไม่ได้เป็นตัวท็อปของม สี่สมน้ำหน้าไอ้พวกโง่นั่นจริงๆแล้วเขาก็หัวเราะออกมาแอมโมบอกว่าไอ้บ้าเอ้ยแสดงว่ามีคนเก่งกว่าไอ้สองคนนั้นแกยังจะมีหน้ามาหัวเราะอีกถ้าอยู่ชั้นเดียวกันแล้วก็ฉันไม่เคยกลัวว่าจะแพ้ใครแต่ที่กังวลอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเจ้าฮิเดโยชิกับกุนจิมันไปเข้าเรียนที่ซูซูรันแล้วก็มีคนที่เอาชนะมันสองคนได้หรือว่าเราจะไปพบมันหน่อยดีไหมอันโดพูดว่าอ่านายถูกผู้หญิงหักอกมาอีกแล้วสินะสุดท้ายก็โดนแอมโมจับล็อกคออีกครั้งจนได้ประวัติของคุโรทากิเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่ชินสุเกะก็เหมือนกับบูเขาเป็นชายที่มีประวัติโดนผู้หญิงหักอกไม่ต่างกันฮิเดโยชิกุนจิเซตตันโยเนสกิมาสะรวมทั้งชินสุเกะและอันโดบรรดาเด็กหนุ่มเหล่านี้ต่างเติบโตเป็นผู้นำที่เต็มไปด้วยบาดแผลแห่งการต่อสู้มากมายแต่นั่นมันเป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสมาชิกยังกี้ฝึกหัดคนใหม่ด้วยนะครับมีคุณธนาคารขโมระวงศ์คุณจัดมันคุณตั้มซาบะอันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับและสุดท้ายเป็นคุณโบยะฮารุมิจิคิดดูสิขนาดโบยะยังมาสมัครเป็นสมาชิก <laughs> ตอนนี้เรามีสมาชิกทั้งหมดยี่สิบหกคนแล้วนะครับเล่มที่สิบแปดก็จบลงเพียงเท่านี้จริงๆแล้วมันเหลืออีกประมาณสี่สิบกว่าหน้าแต่เอาไว้รวมกับเล่มสิบเก้าเลยแล้วกันเนื้อเรื่องมันต่อกันนะครับเล่มต่อไปเราจะได้เห็นจุดกำเนิดของ พี เอ ดี แล้วนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็เข้ามารับชมเป็นประจำนะครับมีหลายคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บอกว่าขอพากย์ฮานะต่อได้ไหมขอพากย์ซีโร่ได้ไหม ขอจอมเกบูได้ไหมเออมันก็เยอะนะหลายเรื่องบางคนก็ขอเรื่องนั้นเรื่องนี้มันมันค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเป็นการเปิดโหวตแล้วกันนะว่าเราจะไปทางไหนต่อว่าจะดูเรื่องอะไรหรืออะไรยังไงบางคนอาจจะอยากดูภาคฮานะบางคนอาจบางคนอาจจะว่าพอแล้วสำหรับอีกาเออเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีในการเปิดผลโหวตนะครับส่วนวันที่เปิดโหวตก็น่าจะเร็วๆนี้แหละครับเพราะว่ามันใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับภาคโบยะก็เหลืออีกราวๆประมาณเจ็ดเล่มนะ เจ็ดแปด เล่มประมาณนี้มันก็ใกล้จะจบแล้วล่ะมันจบภายในเดือนพฤศจิกายนนี่แหละนะครับอ่าไม่น่าจะมีอะไรนะน่าจะไม่ลืมโอเคส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับบาย